คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Corporation ค่ะแล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะได้มีโอกาสที่ดีค่ะได้มีการพูดคุยกับผอ.ปรีชาองค์ประเสริฐค่ะซึ่งผอ.ทำงานอยู่ที่สำนักการต่างประเทศของกรมป่าไม้ค่ะวันนี้ผอ.มาทำภารกิจที่กรมความร่วมมือค่ะเราเลยถือโอกาสมาพูดคุยกับทางผอ.ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานกันระหว่างของกรมป่าไม้กับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะซึ่งทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศหรือว่า TICA ค่ะเราได้ขอความร่วมมือกับกรมป่าไม้ในการจัดหลักสูตรฝึกอบรมต่างๆให้กับประเทศต่างๆที่เรามีความร่วมมือกันนะคะโดยเริ่มต้นจากประเทศกัมพูชาและหลังจากนั้นก็ได้ขยายความร่วมมือกันไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งสามารถที่จะดำเนินการจัดหลักสูตร เอ ไอ ที ซี หรือว่าหลักสูตรฝึกอบรมนานาชาตินะคะค่ะวันนี้ค่ะเราอยากจะชวนท่านผู้ชมค่ะไปฟังการพูดคุยของเรากับทางผอ.ปรีชานะคะว่าความเป็นมาของการทำงานระหว่างกันเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไรบ้างนะคะแล้วก็ในการจัดหลักสูตรเนี่ยค่ะทางกรมป่าไม้เนี่ยได้ประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะโดยเราจะแบ่งเป็นสองตอนค่ะวันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะค่ะงั้นขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับผอ.ปรีชาองค์ประเสริฐค่ะผู้อำนวยการส่วนอำนวยการสำนักการป่าไม้ต่างประเทศนะคะสวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับคุณผอวยุดีครับ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการของเรานะคะ
ครับ
ติดตามผลงานของการจัดหลักสูตรของผอ.มานานมากเลยค่ะแล้วก็
อือฮึ
สนใจอยากจะเชิญมาพูดคุยกันในรายการจะได้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าการทำงานกับกรมความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของการจัดหลักสูตรเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอะไรยังไงนะคะ
ครับ
งั้นขออนุญาตคำถามแรกก่อนเลยนะคะว่าการทำงานความร่วมมือในการจัดหลักสูตร
ครับ
เอ ไอ ที ซี หรือว่าจัดฝึกอบรมนานาชาติระหว่างกรมป่าไม้กับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศค่ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรคะทำไมกรมป่าไม้ถึงได้มาจัดหลักสูตรให้กับทาง
ครับ
TICA เราคะค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ TICA นะครับที่ให้การสนับสนุนกรมป่าไม้เป็นอย่างดีนะครับในการจัดหลักสูตรใน
ค่ะ
ไอ ที ซี อย่างที่เรียนนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราย้อนไปนะครับเรื่องก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับคือปี สองพันเจ็ด ก็เป็นปีแรกที่หลังจากที่ผมกลับจากเรียนหนังสือที่ต่างประเทศมาเนี่ยก็มีหนังสือเวียนเข้ามาที่กรมป่าไม้ว่า
อืม ค่ะ
มีหน่วยงานไหนที่อยากจะสนใจที่จะจัดหลักสูตรนะครับแต่ตอนเมื่อตอนนั้นผมสังกัดอยู่ที่สำนักจัดการป่าชุมชน
ค่ะ
เราก็เห็นว่าเอ๊ะก็น่าสนใจนะ
อืม
โดยเฉพาะอันนั้นเป็นการจัดหลักสูตรให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราคือกัมพูชานะครับ
อืม
อันนั้นเขาส่งเข้ามาเนี่ย เราก็เลยเราก็เลยจัดทำนะครับหลักสูตรไปว่าเป็นจัดฝึกอบรมทางด้าน
ค่ะ
การศึกษาดูงานด้านการจัดการป่าชุมชนนะครับ
ค่ะ
ตอนแรกนี่ตั้งใจที่จะรับ คน เจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้ามาประมาณสิบคนแต่สมัครจริงๆมาก็แค่สามคนนะครับสามคนเราก็จัดนะฮะเพราะว่าเป็นปีแรกเราก็อยากจะทดลองด้วยพอจัดไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะมันดีนะฮะเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ
เขาให้ความสนใจด้วยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชานะครับตอนนั้นเป็นระดับคณบดีของทางมหาลัยป่าไม้ของที่พนมเปญ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นระดับรองอธิบดีท่านหนึ่งนะครับถึงแม้จะมีแค่สามท่านเนี่ยเราก็ดูแลระยะตอนนั้นเราจัดประมาณสองอาทิตย์ครับ
อืม ค่ะ อืมสอง
สองอาทิตย์ก็สนิทสนมกันมากนะครับทุกวันนี้ก็ยังติดต่อประสานงานกันอยู่นะครับ
โอ้โห สิบกว่าปีมาแล้วก็ยังคุยกันอยู่
ใช่ครับใช่ก็ยังคุยกันอยู่นะฮะ แล้วก็จากนั้นในปีถัดมาเราก็ได้รับความกรุณาจาก TICA อีกนะครับให้จัดหลักสูตรให้กับทางเจ้าที่ป่าไม้กัมพูชาคราวนี้ก็มากันเต็ม
ค่ะ
steam เลยสิบคนนะฮะ
อืม ค่ะ
เป็นหลักสูตรทางด้าน forest ทางด้านทาง plant assessment ก็คือเรื่องของการ ประเมินนะครับทรัพยากรป่าไม้นะครับรวมถึงเรื่องของการ
ค่ะ
classify เรื่องของพืชพันธุ์ทางป่าไม้นะฮะ
ค่ะ
ณเวลานั้นเจ้าที่ที่มาเนี่ยก็ยังเรียกว่าค่อนข้างที่จะตัวเล็กๆนะครับจะมีหัวหน้าคณะเป็น รองอธิบดีกรมป่าไม้กัมพูชาแล้ว
อืม
ท่านก็บอกว่าท่านก็เซอร์ไพรส์มากนะฮะว่าท่านได้อนุญาตมาเพราะเดือนหนึ่งเราจัด เดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับ
โอ้โหหนึ่งเดือนที่ที่เขามาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย
ใช่ครับเขาบอกว่าเจ้าที่ระดับสูงปกติก็จะไม่ให้มากันยาวขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่เรา จัดไปแล้วเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเวลาเราไปกัมพูชาเขาก็ดูแลเราดีนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มาอบรมตอนนี้นะฮะถือเป็นเพื่อนๆกันก็ได้ขึ้นสู่ระดับสูงกันหมดนะครับเป็นรองอธิบดีก็หลายท่านแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ดีนะครับนะปีถัดไปเราก็ยังได้รับการสนับสนุนจาก TICA อีก
ค่ะ
นะฮะให้จัดหลักสูตรในส่วนของเจ้าที่ป่าไม้พม่า
อืม
นะครับ
จากกัมพูชาย้ายไปพม่าละค่ะ
อันนั้น ใช่ครับก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้าน Wood Industry หรือเป็นเรื่องของการแปรรูปไม้นะครับ
อืม
นี่เราก็จัดหลักสูตรให้สองสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นั้นถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชุดแรกๆเลยที่อายุน้อยนะครับเขาก็บอกเลยว่าปกติแล้วทางเขาก็จะไม่ได้เจ้าหน้าที่ที่อายุน้อยๆออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ไม่
senior ระดับ senior
ใช่
นั้นหลายคนเนี่ยไม่เคยออกนอกประเทศเลยนะครับมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะฮะตอนนั้นคือนั่งรถไม่ได้ นั่งรถนั่งรถปุ๊บเป็นเมารถเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาบอกเขาไม่เคยนั่งรถไกลๆอย่างเช่น
เออ
เนื่องจากเราต้องพาไปดูเรื่องของสวนป่าทางภาคเหนือ นะฮะขึ้นเขาปุ๊บโอ้โห
อืมขึ้นเขา คดเคี้ยว
เมารถกันอุตลุด
คนไทยก็เป็นเหมือนกัน <laughs> ค่ะ
ใช่ฮะก็ เป็น เรียกว่าเป็นเป็นหลักสูตรที่ตอนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับในส่วนของเราได้มีการปรับหลักสูตรจากประสบการณ์จากที่สองปีแล้ว
ค่ะ
เราก็เริ่มที่จะรับรู้ว่าเราควรจะจัดเรื่องของการกินอยู่ยังไงโลจิสติกนะครับเรื่องของหลักสูตรเราควรจะปรับให้มากให้น้อยอย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ
จากนั้นก็เว้นว่างไปประมาณสี่ปีเพราะว่า ทางผมก็เปลี่ยนไปรับทางหน้าที่อื่นนะครับก็เลยไม่ไม่ได้ติดต่อประสานงานกันนะฮะจากนั้นมา
ค่ะ
พอตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะต่อเนื่องเลยนะครับปีสองพันสิบสี่เนี่ยเราได้รับการร้องขอจาก
อืม
TICA ให้จัด
ค่ะ
ศึกษาดูงานให้กับทาง เจ้าที่ระดับสูงระดับรัฐมนตรีของ ประเทศ หมู่เกาะแปซิฟิกนะครับตอนนั้นเราพาไปดูงานที่ทางจังหวัดกระบี่และพังงานะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อเตรียมจัดการประชุมอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็พาท่านไปดูงานเรื่องของป่าชุมชนเรื่องของการอนุรักษ์ป่าชายเลน นะฮะจากนั้นในปีถัดมาเนี่ยปีสองพันสิบห้า เราจัดให้กับทางหมู่เกาะแปซิฟิกเลย
อืม
นะครับก็คือจัดเรื่องเกี่ยวกับ Natural Disaster Management ก็คือเรื่องของภัยพิบัติเราก็พาไปดูทางด้านพื้นที่สึนามิที่เราได้รับผลกระทบนะฮะที่
ภัยพิบัติ อืม
พังงาที่กระบี่นะครับที่ภูเก็ตนะฮะ
พังงา ค่ะ ค่ะ
เราก็จัดให้ประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ดูเรื่องของการปลูกป่า
ขอขอขอถามนิดนึง
พ้น ครับ
ป่าไม้ที่แปซิฟิกกับป่าไม้กลุ่มหมู่เกาะแปซิฟิกกับป่าไม้บ้านเรานี่มันมันมีความเหมือนกันเหรอคะ
เหมือนกันครับถ้าพูดถึงเนี่ยมันมันเราอยู่ใน tropical zone เหมือนกันนะฮะในส่วนของป่าที่เป็นระดับภูเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับก็ยังเป็นเขาเรียกว่าป่าดิบ
ค่ะ
นะฮะหรือ moist evergreen evergreen forest นะครับในส่วนของชายทะเลเขาก็มีป่าเลน นะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็เลยพาเขาไปดูทางภาคใต้
นี้ ของสิ่งที่เขาเขาสนใจที่สุดคือเรื่องของการใช้ ประโยชน์จากทางพืชที่ไม่ใช่เนื้อไม้
ค่ะ
นะครับอย่างไม้ไผ่
อืม
ทางหมู่เกาะแปซิฟิกมีไม้ไผ่เยอะแต่ใช้ไม่เป็น
อืม
กินหน่อไม้ไม่เป็น
โอ้โห
นะฮะนี่คือสิ่งที่น่าเสียดาย
ค่ะ
แล้วเขามาดูเนี่ยสิ่งที่เขาประทับใจคือเรามีใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการทำนวัตกรรมการป้องกันคลื่น
โอ
โดยใช้แนวไม้ไผ่ที่บางขุนเทียน
้ ค่ะ
นะฮะเราก็พาเขาไปดูว่าเฮ้ยพื้นที่เนี่ยของกทมนะครับมันเคยอยู่นะแล้วมันถูกกัดเซาะหายไปตั้ง
ถูกกัดเซาะ
สองพัน กว่าไร่นะครับเราก็พาเขาไปนั่งเรือดู
ค่ะ
นะฮะก็จากนั้นเนี่ยเขาก็ร้องขอเรามานะครับปัจจุบันเรายังมีความร่วมมือกับทาง
อืม
ประเทศฟิจินะฮะเป็นหลักเลยฟิจินี่ทางท่าน
ค่ะโอ้
รัฐมนตรีนะครับ ของฟิจิเนี่ยมาที่กรมป่าไม้โดยตรงเพื่อมาขอความร่วมมือเราในสองเรื่องคือเรื่องของ
ค่ะ อืม
การ ใช้ประโยชน์ของไม้ไผ่
ค่ะ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของไม้กฤษณา
อ๋อบ้านเขามีไม้กฤษณาเหรอ
นะครับ ครับไม้กฤษณาเขามีฮะเพียงแต่ว่า แปรรูปไม่เป็นนะใช่เราก็ไป
คุณภาพแล้วก็ได้อ๋อ
ตอนนี้เราจัดทำโครงการเรื่องของการ ปลูกสวนป่าไม้กฤษณาในหมู่เกาะฟิจินะฮะนั้นฟิจิก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างก้าวหน้าในเรื่องของป่าไม้ใน
อืม แต่พิจิ
ในแถบภูมิภาคเอเชีย หมู่เกาะแปซิฟิกเนาะ
ค่ะ
ครับ
โห
พอปี สองพันสิบหก เนี่ยเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับที่
ค่ะ
TICA ส่ง เจ้าที่ป่าไม้เกาหลีเหนือ
โห
นะฮะมาให้เราอบรมตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเกาหลีเหนือกับ ทางเราเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนกับเราไม่มีองค์ความรู้เลยนะฮะ
อืม
นั้นจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้เขาก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ป่าไม้เขา โห
แล้วแล้วการดูแลต่างๆเนี่ยเราก็เป็นกังวลว่าเราจะดูแลยังไง
ค่ะ
นะฮะแต่ก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย เราจัดให้เขาสองอาทิตย์เนี่ยพออาทิตย์แรกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นกันหน่อยนะครับทั้งสองฝ่ายเกรงนะฮะ
อืม <laughs>
แต่พอหลังจากที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็ผสมกลมกลืนอย่างดีเราพบว่าคนเกาหลีเหนือเนี่ยเป็นคนที่ friendly มาก
อืม
นะฮะแล้วก็เปิดรับ องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับค่อนค่อนข้างดีเลยนะครับเราก็เสียดายที่
ค่ะ
มีมารุ่นเดียวนะฮะ
อืม
จริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอเขาในหลายหลายการประชุมโดยเฉพาะที่ประเทศจีนเนี่ย
ในหลายเวที ค่ะ
เราก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ
เกาหลีเหนือนี่เขามาดูอะไรนะคะเกี่ยวกับบ้านเรา
เรื่องของการจัดการป่าไม้
เป็นป่าชุมชนหรือว่าป่า
การจัดการป่าโดยทั่วไปเลยฮะ
ในภาพรวมทั้งหมด
เนื่องจากของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเรียนว่าในส่วนของทางกรมป่าไม้เนี่ยมีความชำนาญในหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกสร้างสวนป่า
ค่ะ
นะฮะของเราเนี่ยแล้วก็การปลูกฟื้นฟูป่าเนี่ยของเรา ถือว่าในในประเทศเอเชียเนี่ยเราก็ไม่น้อยหน้าประเทศอื่น
มีชื่อเสียงมาก อืม
นะครับในวงการป่าไม้นะฮะ
ค่ะ
สำหรับในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยก็เป็นปีเป็นเป็นครั้งแรกที่เราได้หลักสูตรต่อเนื่อง
ค่ะ
จะเป็น Forest Based Eco Ecotourism นะครับ
อืมค่ะ
ก็เนื่องจากของทางเราเนี่ย ทางป่าไม้เรามีทรัพยากรป่าไม้นะครับทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเยอะโดยเฉพาะเรื่องของ
หลากหลาย
การจัดการพื้นที่อนุรักษ์นะครับ
อืม
สมัยก่อนกรมป่าไม้เป็นกรมใหญ่ นะฮะก่อนที่ในช่วงปฏิรูปราชการเนี่ย นะฮะจะแยกออกมาเป็นสามกรมตาม
ก็แยก เป็นกลุ่มค่ะ
เนื้องานก็คือเป็นกรมป่าไม้ดูแลเรื่องป่าสงวน
ค่ะ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอันนี้ดูเรื่องของอุทยานกับเขตรักษาสัตว์ป่า
ค่ะ อืม
กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นะฮะนอกจากนั้นเรายังมีองค์การสหกรรมป่าไม้ที่ทำเรื่องของป่าเศรษฐกิจนะเพราะนั้นองค์ความรู้ต่างๆพวกนี้เรามีเยอะนะฮะ
หลากหลายมากเลย
ครับโดยเฉพาะกรมป่าไม้เนี่ยจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีวันที่สิบแปดกันยาเนี่ย
อืม
นะครับนั้นจะเห็นว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีของกรมป่าไม้เราก็มีองค์ความรู้ที่สั่งสม
ค่ะ
เยอะมากนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการสวนป่าเนี่ยเราเป็นชาติแรกๆในเอเชียเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่นับทางอินเดียนะครับที่เรามีการปลูกสร้างสวนป่า นะคือเรามีการปลูกสร้างสวนป่าไม้สักมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
นะฮะนั้นองค์ความรู้ของเราก็ค่อนข้างหลากหลาย
ค่ะ
เดี๋ยวพอเรื่องของ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ย ทางเราเนี่ยโดยเฉพาะประเทศไทยก็มีชื่อเสียงเรื่องเรื่องท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อืม
อันนี้เมื่อผนวกกับเรื่องของความวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชุมชนที่ friendly มากๆเนี่ย
ค่ะ
พอมารวมเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนผนวกกับทางเรื่องของพื้นที่อนุรักษ์ที่เรามีเป็นป่าอนุรักษ์เนี่ย มันทำให้มีการผสมกลมกลืนกันอย่างดีนั้นในหลักในสามหลักสูตรที่เราจัดสามปีเนี่ยถือประสบความสำเร็จมากนะฮะ
อืมค่ะ
เราจัด สามอาทิตย์ นะครับจนถึงหนึ่งเดือนนะครับปีสุดท้ายเราจัดหนึ่งเดือนที่เราขอจัดหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
defend กับ TICA สมควรเนาะ เพราะ TICA ก็มองว่ายาวแล้วกลัวว่าเอ๊ะเขาจะเบื่อเขาจะหนีกลับเปล่า
ใช่ อืมใช่ค่ะ
แต่หลังจากที่เรา สองปีแรกที่เราจัดของหลักสูตร Ecotourism สามอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
เรามองว่า สิ่งที่เราได้รับสะท้อนจากเขาคือเขาขออยู่ต่อ
อืม
นะฮะเกินครึ่งเลยขออยู่ขออยู่ต่อเขาไปขอต่อวีซ่าเองขออยู่ต่อ
แสดงว่าติดใจ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
พอ อาทิตย์แรกเป็น orientation เนี่ยนะครับพออาทิตย์ที่สองเริ่มคุ้นเคยกันละ
ค่ะ
พออาทิตย์ที่สามเริ่มดูงานพอคุ้นเคยมากๆต้องกลับละ
อืม
แล้วเราอย่างที่เรียนว่า เรามีสิ่งที่เราอยากจะโชว์เยอะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าเราจัด ประสบการณ์ที่ผมเคยไป เข้าหลักสูตรมาหลายหลักสูตรนะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จัดสามเดือนนะฮะ
อืม
นะฮะ
โหสามเดือนก็นานมาก
ซึ่งพอสามเดือนเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรต่ออะไรค่อนข้างมากเลย ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าหลักสูตรที่เราจัดเนี่ยเราใช้วิธีผสมผสานจาก ที่เราเคยไปเข้าหลักสูตรโดยเฉพาะของประเทศจีนกับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับเรามาผสมผสานเราเน้นเรื่องของการศึกษาดูงานเป็นหลัก
อืม
นะฮะเพราะเรามองว่า
ค่ะ
ผู้ที่เข้ามาอบรมเนี่ยเราคัดและอันดับแรก
อืม
คัดมาก่อนแล้วว่าเขามีพื้นความรู้นะ อย่างเช่นหลักสูตร Eco Tourism เนี่ย
ค่ะ
หลายท่านจบปริญญาเอกทางด้านการท่องเที่ยวมาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเรามองว่าการให้องค์ความรู้ทางด้านเรื่องของ วิชาการเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นสำหรับเขามากเพราะพื้นฐานเขาดีอยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่เป็นเจ้าที่จากเรื่องของงานท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ค่ะ
นั้นสิ่งที่เราควรที่จะต้องส่งให้เขามากที่สุดคือเรื่องของ องค์ความรู้และก็ best practice หรือการปฏิบัติที่ดีซึ่งประเทศไทยมีเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
มีเยอะจนเราเลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าจะไปที่ไหนเพราะมันอยากเราอยากจะโชว์หมด
อืม
นะฮะ นั้นในหลักสูตรที่เราจัดเนี่ยพอเดือนหนึ่งมันลงตัว เราสามารถนำไปได้สี่ภาคนะฮะนั้นหลักสูตรที่เราจัดมันจะผสมผสานเราจะมีเรื่องของ orientation เพียงแค่สี่วัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ช่วงสี่วันเนี่ยเราจะ อัดเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของตัวทฤษฎีต่างๆ
เป็นภาคทฤษฎี อืม
ซึ่งทฤษฎีเนี่ยก็จะไม่ใช่ทฤษฎีกระแสหลัก
อืม
อย่างเช่นท่องเที่ยวทั่วๆไปใครๆก็รู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่เราจะต้องทฤษฎีที่ทางเราเนี่ยมีการปฏิบัติเองอย่างเช่นเรื่องของ community based tourism นะฮะเรื่องของ luxury tourism อย่างเงี้ย
อืม
เรื่องของ green tourism ซึ่งพวกนี้มันจะต้องเป็น อะไรที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อนแล้วเขาฟังแล้วก็ต้องว้าว
อืม ใช่
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้ามาแล้ว
ขนาดเราฟังเรายังว้าวเลย
อ่าไม่ใช่แบบมานั่งฟังแล้วเอ๊ะเรื่องนี้รู้อยู่แล้วเขาก็เบื่อ
<laughs> เอ้ย luxury อะไรเงี้ย อ่า
ใช่ไหมฮะเขาก็เบื่อเพราะบ้านเขาก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นเราต้องนำในสิ่งที่มันแตกต่างออกจากเขานะฮะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนว่า เอ่อเรื่องของกระบวนการต้อนรับเนี่ยนะครับเรื่องของความเป็น hospitality ในเมืองไทยนี่
ค่ะ
ถือว่า ระดับเด่นของโลก นะฮะเพราะนั้นพอหลักสูตรที่เราจัดหนึ่งเดือนมันลงตัวตรงที่ว่าเราสามารถจัดเวลาหนึ่งอาทิตย์ให้เขาลงไปอยู่ในชุมชน
อืม
เราพาเขาไปที่เขมราฐที่อุบลราชธานีนะฮะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเลย
ค่ะ อืม
มีมีพ่อกับแม่บุญธรรม
ฮะ
นะฮะ
หมายถึงว่าทุกคนก็จะอยู่ในบ้าน
ครับก็แยกไปอยู่ตามบ้านเลย
ตอนตอนตอนนั้นหลักสูตรนั้นประมาณกี่ท่านนะคะกี่คนที่เข้ามาดูงาน
ซึ่ง อ่ายี่สิบประเทศครับยี่สิบคน
ยี่สิบประเทศโอ้เราก็พาไปอยู่ในยี่สิบครอบครัว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นั้นทุกคนก็จะแยกไปแล้วก็ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปกินอยู่
อืมค่ะ
นะครับ ไปอาศัยคล้ายๆเป็นพ่อแม่บุญธรรมกันเลยนะฮะ
โอ้น่าสนุก
นะฮะจากนั้นเราก็เรียนรู้วิถีนะครับมีทั้งเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีทั้งการทำไร่นาสวนผสม
อืม ค่ะ
มีเรื่องของการจักสานอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งเขาก็จะมีเรื่องของการเรียนรู้
ก็จะได้ทั้งวัฒนธรรมด้วยได้ความเป็นอยู่ได้อะไรต่างๆนานา
ใช่ และที่สำคัญคือพอวันเสาร์เนี่ย
ค่ะ
ที่เขมราฐเขาจะมีถนนคนเดิน แล้วก็เขาจะมีขบวนเซิ้งเนาะแต่งชุดพื้นเมืองกัน
โอ้ ค่ะ
พวกนี้ทาง แม่แม่บุญธรรมเขาก็จะจับมาแต่งตัวแล้วก็ไปเซิ้งกันบนถนน
อ๋อ โอ้ยน่าสนุก
เป็นที่สนุกสนานฮะ
ใช่ฟังแล้วยังอยากจะเข้าไปร่วมเลย
ครับ จะมีบางท่านเนี่ยพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอย่างเช่นจากจอร์แดนเนี่ยเขากลับมา
ค่ะ อืม
ไปหาแม่บุญธรรมเขา
อ๋อพอหลังจากเรียนจบแล้ว
นะฮะ
อบรมเสร็จแล้วก็กลับไปประเทศเขาแล้วก็กลับมาที่นี่ใหม่อีก
ใช่ครับใช่ ใช่
อืม
ทาง participant ของทางจอร์แดนเนี่ยน่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะเขาเป็นตอนนี้เขาเป็นอธิบดีกรมท่องเที่ยวของจอร์แดน
โห
นะฮะตอนเข้าไปเนี่ยเขาก็เป็นตำแหน่งสูงแหละแต่ว่าตอนพอหลังจากที่กลับมาเนี่ยเขาก็ได้รับการโปรโมทขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ยังมีการติดต่อประสานงานอยู่
ค่ะ โปรโมทขึ้นค่ะ
ประเทศที่อื่นๆที่น่าสนใจนะครับอย่างปาเลสไตน์เนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เอ๊ะเพิ่งจะรับเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
<chuckles> ใช่
เราก็รับรู้ว่าเป็นประเทศที่มีความการสู้รบแต่หลังจากที่เขา present ให้ดูเนี่ยเอ๊ะมันน่าสนใจนะฮะ
อืม
คือเขาก็ไม่ได้เป็นมีเขตสงครามทั้งหมด
ใช่
เขาก็มีบริเวณที่เป็นจุดที่เรียกว่า น่าท่องเที่ยวอย่างเมืองเบธเลเฮมของเขาเนี่ยนะฮะเป็นเมืองศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะมีมี มีมีประวัติศาสตร์ มีความสำคัญในของเขาค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็อย่างประเทศอเมริกากลางเนี่ย ทาง ที่จะอาจจะดู drop ไปนิดนึงก็คือเรื่องของทางประเทศทาง ตะวันออกกลางนะฮะ
อืม
แล้วก็ทางส่วนของแอฟริกาเนี่ยก็จะมีคน เรื่องการท่องเที่ยวเขาอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเขา
ค่ะ
เขาก็บอกเลยว่าสิ่งที่เขาขาดคือเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน
ท่องเที่ยว
นะฮะเพราะนั้นเขาต้องการเรียนรู้จากทางเราค่อนข้างเยอะนะครับพอมาในปีสองพันยี่สิบเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเว้นว่างไว้นะครับเพราะว่าเราไม่มีหลักสูตรของ TICA แล้วก็ประจวบกับเป็นช่วงของโควิดด้วยนะ
ของโควิด ค่ะ
มามาปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ก็ได้รับการประสานงานจาก TICA ให้เราให้จัดอีกหลักสูตรหนึ่งเป็นของแผนโคลัมโบ
ค่ะ อืมที่เพิ่งจัดไปล่าสุดนี่เลย
นะฮะ ที่เพิ่งจัดไปล่าสุดครับก็มีประเทศเข้าร่วมสิบห้าประเทศ
ค่ะ ค่ะ
โดยเราก็จะมีศิษย์เก่าของเราจาก
เป็นก็คือเป็นประเทศสมาชิกของ
ทาง
Colombo Plan เข้ามาร่วม
ใช่ครับ
สิบห้าประเทศค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็จะมีเราเราก็จะมีกลุ่มนะครับตั้งเป็นกลุ่ม
อืม
ใน Facebook Messenger นะฮะ
ค่ะ
ศิษย์เก่าที่เป็นหลักสูตรของ TICA ต่างเราก็จะกระจายข่าวกัน
อืม
นะครับเขาเข้ามาเป็นผู้สังเกตการณ์
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มปิดด้วยใช่ไหมคะ
เป็นกลุ่มปิดครับเป็นกลุ่มปิด
ปิดปิดทำไมต้องเป็นกลุ่มปิดคะอาจารย์
สิ่งที่เป็นกลุ่มปิดเพราะว่าเขาจะได้สุขสะดวกใจในการพูดคุยกัน
อ๋อ
นะฮะว่าถ้าเกิดมีคนที่ไม่รู้จักกันเข้ามาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่อยากจะคุยใช่ไหมฮะ
อ๋อ ใช่
นั้นเราก็เลยคิด
ถ้าเราไม่รู้จักกันเนี่ยเนาะ แล้วเราจะไปพูดคุย participate นี่ก็ไม่ได้อีก
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับอย่างกลุ่มสองศูนย์หนึ่งเจ็ด สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยเราก็ตั้งเป็น TICA สองศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเราก็แยกกลุ่มกันเพราะนั้นในกลุ่มเขาจะพูดคุยกันเวลา
อืม
refer เขาก็จะ refer ถึงว่าเขาเคยไปที่นู่นที่นี่ที่นี่นี่นะฮะ
อืม อย่างนี้ผอ.ก็ต้องไปเป็นแอดมินในทุกกลุ่มเลยต้องเข้าไปร่วมกันในทุกๆกลุ่ม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเราก็จะมีข่าวกระจายกันนะฮะ
อืม
คืออย่างที่ผมเรียนว่านอกจากเราจัดหลักสูตรของ TICA นี่แล้วนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มที่เราทำเนี่ยมันลักษณะเป็นเครือข่าย
อืม
นั้นเราก็จะเชื่อมโยงเครือข่ายกับเครือข่ายอื่น
อื่นๆด้วย
อย่างเช่นเครือข่ายของ Asia Pacific Network
ค่ะ
นะฮะซึ่งจะอยู่ภายใต้กลุ่ม เอเปก
อืม
นะฮะตัวนี้จะมีการจัดหลักสูตรเนี่ยประมาณปีละสิบหลักสูตรต่อปี นะครับเพราะนั้นเวลามี
ค่ะ
announcement มาเราก็จะส่งต่อให้เขาไป เผื่อสนใจอีกกลุ่มหนึ่งก็คือตัว
อืม ค่ะ
National Academy of Forest and Grassland ของประเทศจีนนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มีหลักสูตรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลย
อืม
นะครับเราก็ส่งเข้าไปสนใจก็
ส่งเข้าไปในแต่ละกลุ่มเหมือนกับเราก็เป็นตัวหลักเนาะในการประสานรักษาเขาเรียก
ใช่
keep ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างในกลุ่มกันไว้ด้วย
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือว่าพวกนี้เขา ค่อนข้าง active มาก
อืม
นะฮะ active พอเราเห็นเขา active อย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์กันภายในภายในกลุ่ม
ค่ะ
อย่างกรณีที่เราจัดเพิ่งเสร็จไปก็คือของตามแผนโคลัมโบเนี่ย
ค่ะ
นะฮะจากคนที่เขาเป็น observer ก็กลายเป็น main participant เลยพอเขาเข้าตลอดแล้วเราก็ประสานงานกับกลุ่มแผนโคลัมโบว่าประเทศเขาอยู่ในแผนโคลัมโบนะสามารถให้
อืม ค่ะ ค่ะ
certificate ได้เปล่า ซึ่งก็เป็นลักษณะของการสร้างแรงจูงใจให้กับทางเขา
ค่ะ
นะฮะ
ทีนี้เนี่ยพอแบบว่าเอ่อช่วงที่เราจัดแบบเชิญเข้ามาดูงานเนี่ยมันจะถูกจำกัดด้วยจำนวน participant ที่จะเข้ามาถูกไหมคะ
ครับ
ทีนี้พอเราเปิดมาเป็นลักษณะของการทำเป็นแบบออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ จำนวนคนที่เข้ามาอบรมเนี่ยเยอะเพิ่มขึ้นมากไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ออนไลน์เนี่ยครับ ถ้าพูดถึงเนี่ยก็คือมันมันมีความยืดหยุ่นเนาะ
อืมค่ะ
ก็คือสามารถที่จะเชิญแขกรับเชิญเข้าเข้ามาฟังได้นะครับประเด็นหนึ่งก็คือว่า อันอย่างในแผนโคลัมโบเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงในเรื่องของ announce นะครับและช่วงของการส่งต่องานภายในไทก้าทำให้จำนวน
ค่ะ อืม
participant เราไม่ได้
ไม่ได้เยอะมาก
มากอย่างอย่างที่คาดหวัง
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าเราก็ชดเชยโดยการ observer ที่เข้ามานะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราท้าทายอยู่
ค่ะ
นะฮะแต่อย่างที่เรียนว่า เราเนื่องจากเรามีเรื่องของ connection กับทาง องค์กรระหว่างประเทศอื่นๆที่เราจัดฝึกอบรมร่วมเขาโดยเฉพาะอย่างของนาฟกาของประเทศจีนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจัดร่วมกับเขามาเป็น ห้าหก ปีแล้ว แล้วเขาก็เป็นประเทศแรกๆที่นำร่องเรื่องของการจัดหลักหลักสูตรออนไลน์
อืม ออนไลน์อ๋อ
นะฮะ เราก็ส่งคนของเราเข้าไปนะฮะ
อืม
แล้วเราก็เข้าไปเรียนรู้จากเขาด้วยนั้นเราก็พอจะทราบกระบวนการขั้นตอน
ค่ะ
เพราะนั้นอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น การใช้โปรแกรมเนี่ยเรามองว่าการใช้โปรแกรม Zoom ก็มีข้อจำกัด
ค่ะ
นะฮะเรื่องของการจำกัดจำนวนคนที่สำคัญคือต้องจ่ายเงินซื้อ
อืม
นะฮะเราก็เปลี่ยนเป็นใช้โปรแกรม Woof V O V V O O V Woof Meeting ซึ่งอยู่ภายใต้ตัวแพลตฟอร์มของ
ค่ะ
Tencent ประเทศจีน
อ๋อ
นะฮะตัวนี้ก็ง่ายมาก ตอนนี้เราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเลยเพราะหนึ่งก็คือฟรี
อืม ค่ะ ฟรีอืม
สองรับไปแพนไม่จำกัด
ค่ะ
แล้วก็สามคือมีลูกเล่นเยอะระบบเสียงต่างๆดี
โอ้
นะฮะเราเราก็มีการปรับเปลี่ยน
ก็ค่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่
ค่ะท่านผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการพูดคุยกันระหว่าง TICA พัฒนาทั่วโลกและก็ผอ.ปรีชานะคะท่านก็คงทราบแล้วค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการจัดหลักสูตรนั้นเริ่มมาจากประเทศกัมพูชานะคะหลังจากนั้นก็ขยายไปที่ประเทศเมียนมาค่ะแล้วก็ก้าวไปสู่ที่หมู่เกาะฟิจิหรือในหมู่เกาะที่แปซิฟิกนะคะขยายความร่วมมือไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกระทั่งสามารถจัดหลักสูตรฝึกอบรมนานาชาติประจำปีได้รวมทั้งเราสามารถที่จะทำลักษณะของการจัดฝึกอบรมในลักษณะของไตรภาคี ร่วมกับ ซี พี เอส หรือว่า Colombo Plan ด้วยนะคะ แต่ว่าการพูดคุยของเราเนี่ยยังไม่จบนะคะ เรายังมีตอนที่สองค่ะ ซึ่งจะเป็นการพูดคุยกับผอ.ปรีชาเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงว่าในการทำงานระหว่างกันเนี่ยค่ะ ทางกรมป่าไม้เนี่ยได้มีการต่อยอดอย่างไรบ้างกับการทำงานของเรานะคะ รวมทั้งการประเมินผลการจัดหลักสูตรค่ะ กรมป่าไม้มีการจัดประเมินผลอะไรบ้าง แล้วการเข้ารับฝึกอบรมร้อยละแปดสิบนั่นน่ะ สามารถใช้ได้กับหลักสูตรนี้ได้หรือเปล่า ต้องคอยติดตามชมเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกได้ทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะ หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะ หรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะ แล้วก็ Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันยุวดีเมฆศิวิทย์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย